และตอนนี้เราก็อยู่ที่โครงการ Prime Space เทพารักษ์ เก้าสิบหก ซึ่งเป็น Premium Home Office ที่มีความน่าสนใจมาก ๆ เลย ตรงนี้เป็น Home Office สาม ชั้น ในรูปแบบของ Modern มีราคาที่จับต้องได้ เริ่มต้นเพียง ห้าจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นเอง น่าสนใจยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกัน
โครงการ Prime Space Premium Home Office นะคะ ตั้งอยู่บนถนนเทพารักษ์ในซอยเทพารักษ์ เก้าสิบหก การเดินทางมายังโครงการนี้สามารถเดินทางมาได้หลายทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางหลวงหมายเลข เก้า ถนนกาญจนาภิเษก หรือถนนศรีนครินทร์ และยังสามารถเดินทางมายังโครงการนี้ด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองด้วยนะคะ ตัวโครงการยังอยู่ใกล้กับสำนักงานเทศบาลตำบลเทพารักษ์เพียง เก้าร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ และรอบๆโครงการยังรายล้อมไปด้วยโรงพยาบาลและห้างสรรพสินค้าอีกมากมายด้วยค่ะ และยังมีตลาดที่สามารถแวะหาซื้อของกินได้อย่างสะดวกสบายอีกหลายแห่งเลยค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วเรามาดูกันต่อว่าโครงการนี้มีดียังไง
ขอเล่าขอเล่าค่ะ
ได้เลยค่ะอยาก
คือเขาว่าเคยพูดว่าเขาต้องการจะสร้างตึกที่สวยที่สุดในพื้นที่ area นี้
อ่าเอออ่าอ่าใช่ใช่ครับ
อ่า
อ
อ่ะแล้วเราก็ขับรถดูกันแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยไอเดียนี้เจ๋งว่ะเราอยากได้ตึกที่มันสวยอ่ะมันไม่ได้แค่ว่าใช้งานได้อย่างเดียวแต่มันต้องสวยด้วยนะคะ
ืม อืม ฟังแล้วแบบอืม
แล้วมันไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวมั่นใจในเรื่องของคุณภาพด้วย
อื
เพราะว่าเขาคุมงานการก่อสร้างเองตั้งแต่ต้นอ่ะจนจบโครงการเลย
ม
ครับ แล้วด้วยคอนเซ็ปต์อะครับอ่าทางคุณตั้มกับคุณบัวเนี่ย ตั้งตั้งใจให้มันเป็นแบบอ่าอยู่อาศัยหรือว่าเป็น ทางในเชิงธุรกิจยังไงครับ
เอ่อคอนเซปต์ของที่เนี่ยค่ะเราเป็นโฮมออฟฟิศนั่นหมายความว่าลูกค้าสามารถทำออฟฟิศก็ได้เป็นบ้านอยู่อาศัยก็ได้เพราะว่าในแต่ละชั้นนะคะเราก็คือทำให้มัน maximum พื้นที่มากที่สุด
ตรงนี้เราออกแบบไว้เนี่ยมีอ่ามีกี่ห้องนะครับ แล้วก็เอ่อคุณตั้มวางไว้ว่าชั้นบนชั้นสามเนี่ยไว้ทำอะไร แล้วก็ชั้นสองเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ดีไซน์ไว้ทำอะไรครับ
ก็จริงๆชั้นที่สามเนี่ยผมทำไว้สองห้องอ่าห้องข้างหน้ากับข้างหลังก็ หลักๆก็คือไว้เป็นที่อยู่อาศัย
อ่า
อ่ามีห้องน้ำอยู่ตรงกลางห้องนึงอ่าครับแล้วก็จริงๆมันข้างๆห้องน้ำเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ว่างให้อ่าก็สามารถทำเป็นอาจจะเป็นตู้อ่าตู้เก็บอ่าเสื้อผ้าได้อีกหรือว่าจะทำเป็นห้องพระได้อีกหนึ่งห้องอ่าชั้นที่สองกับชั้นที่สามนะครับ
อืม ครับ
อ่า หรือถ้าใครจะทำเป็นออฟฟิศก็ได้อ่าครับแต่หลักๆคือทางโครงการออกแบบเป็นที่อยู่อาศัย
อยู่อาศัย
แล้วส่วนชั้นที่สองเนี่ยจริงๆก็คืออย่างที่ผมบอกว่าถ้าลูกค้าเขาซื้อไปเป็นที่อยู่อาศัยเนี่ยก็สามารถทำเป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งได้เป็น master bedroom เลย
อ๋อก็คือถ้าเกิดอยู่อาศัยเนี่ยก็สามห้องนอนเนี่ยนี่ก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งละ
อ่าห้อง ครับ
นะครับอ่าแล้วก็ยังมีที่เหลือที่จะทำออฟฟิศได้ด้วย
หรือ ทำเป็นออฟฟิศได้ด้วยทำเป็น living room ก็ได้
ครับ
อ่าครับซึ่งเราจะเตรียมพวกระบบไฟระบบแอร์เตรียมระบบไว้ให้เรียบร้อยหมด
ลูกค้าสามารถปรับได้ตามความต้องการได้เลย และอย่างในโครงการติดถนนนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะค้าขายได้ด้วยทำธุรกิจได้ด้วย
ค้าขายได้ด้วย
อ่า
ตอบโจทย์
อยู่อาศัยก็ได้
ตอบโจทย์ทุกธุรกิจอาศัยได้ด้วย ออฟฟิศได้ด้วยแล้วก็สามารถค้าขายเนี่ยบริเวณชั้นล่างได้ด้วย
ครับ ชอบที่พี่บัวบอกว่า เราใส่ใจแม้กระทั่งสิ่งที่คนมองไม่เห็น
ครับ
เราตั้งแต่รากฐานแล้วก็ที่อยู่ข้างในในตัวโครงสร้างนะครับอยากให้อธิบายนิด
ใช่
คือ
นึงครับว่ายังไง
เอาเลยเอาเลยครับ
คือต้องบอกว่า เราอะค่ะ เราอะ ด้วยคำที่เราเป็นร้านวัสดุก่อสร้างอยากได้ของที่ดีที่สุด อยากสร้างที่ดีที่สุดนะคะแต่มันไม่ใช่แค่ว่าอุ้ยเห็นผนังแล้วเอ้ยมันโอเคเห็นพื้นแล้วโอเคมันเป็นแค่ฉาบฉวย สิ่งที่เห็นข้างบนคือฉาบฉวยแต่เราอยากเห็นให้เฮ้ยข้างในอะเหล็ก
อืม
อืม
ปูน มันต้องดีด้วยอะเพราะมันเป็นโครงสร้างเราเรากล้าบอกว่าโครงการเนี้ย
อืม
เราสร้างด้วยตัวเอง
อืม
เรารู้ว่าวัสดุที่ก่อสร้างมันคืออะไรเหล็กคือเหล็กอะไรเหล็กเขาใส่มอกหมด
อืม ใช่ใช่ผมถ่ายรูปไปหมดเลยครับมีมอกอ
คือถึงขนาดที่ว่าเหล็กอ่ะใส่แน่นอ่ะเพราะเราอยากให้มันแข็งแรง
อื
อ่
ม
อันนี้กล้าเพราะเราเราเราเห็นเขาทำงาน
ใช่ใช่ อย่างเช่นเสาเข็มเนี่ยจริงๆอ่ะวิศวกรเขาออกแบบมาที่ diameter สามสิบห้าเซน
สามสิบห้าเซน
อ่าแต่ว่าผมมีรูปถ่ายแล้ววัดไปให้ดูด้วย
อืมอืมอืม
ผมใส่ที่ สี่สิบ เซน diameter ซึ่งถ้ามันราคามันจะต่างกันประมาณ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาออกแบบที่สามสิบห้า
โอ้โห
แต่ผมใส่ไปที่ สี่สิบ เนี่ยเสาเข็มคู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าผมให้เกินกว่าอีก
อันนี้น่าสนใจหมายถึงว่า ตัวอ่าเขาออกแบบมาเนี่ยอยู่ที่เสาเข็มเนี่ยอยู่ที่ขนาด
อ่า diameter diameter ขนาดใช่ก็คือ
สามสิบห้าอ๋อสามสิบห้าเซน
สามสิบห้าเซนติเมตร
แต่เราอ่ะแบบสี่สิบซึ่งราคามันจะแพงขึ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใส่ไปสี่สิบเลย อ่าโดยประมาณครับจริงๆอ่ะสมมติเนี่ยถ้าเป็นสามสิบห้าเนี่ยมันอาจจะรับน้ำหนักที่
โอ้ ค่ะ
safe load นะครับได้อยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดตันอันนี้คือ
อืม
safe load นะคือจริงๆมันรับได้มากกว่านั้นนอกจากมาหารได้อยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดตันพอผมใช้ที่สี่สิบมันจะได้ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบตันเพราะฉะนั้นหนึ่ง
อืม อืม อืม
ความปลอดภัยมาอยู่แล้วอ่านะครับเราก็เราให้มากกว่าอยู่แล้ว
อืม อ
อ่าแล้วก็อย่างที่บอกว่าไส้ในข้างในเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกงานคอนกรีต
ืม ค่ะ
ในรายละเอียดแบบเขาจะระบุว่า strength ขั้นต่ำต้องสองร้อยสี่สิบแต่ผมจะให้เกินหมดอย่างเช่นเทถนนต้องสองร้อยสี่สิบแต่ผมใส่ที่สองร้อยแปดสิบ
อืม อืม
เคซี
โอ
อืม
อ่าเทพื้นต้องสาม้ร้อยยี่สิบผมใส่ที่สามร้อยแปดสิบ
อ
อ่านะคืรับผมจะให้ไปมากกว่านั้นทั้งหมดคือคือบางครั้งมันอาจจะมี
ม อ๋อ
error ในการทำงานอย่างเงี้ยแต่ผมจะเผื่อหมดถึงวิศวกรเขาจะเผื่อมาแล้วผมเผื่ออีก
อืม อืม อืม
อ่า
โดยตึกเองอะค่ะเราไม่ได้คิดเองนะคะเรามีทีมออกแบบมีสถาปนิกออกแบบ
สถาปนิก
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะโดยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัวตึกฟังก์ชันตึกโดยโทนสีอะไรเงี้ยค่ะเราคือมีสถาปนิกคอยคอยเก็บรายละเอียดให้เราด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าโดยข้างในอะค่ะตัวไม่ว่าจะเป็นในสัดส่วนของประตูหน้าต่างตัวพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการออกแบบอยู่ในนั้นด้วย
อืม
อ่า
ค่ะ
อืม
ก็เลยจะไม่มันอาจจะแตกต่างจากตึกยุคก่อน
โอเค
ก็จะเห็นว่าทั้งหมดของตัวตึกอะหน้าต่างประตูสูงหมด
อืม ไม่น่าเนาะแบบเราเนาะคุณกันเนาะเราสังเกตดูโหตอนแรกข้างหน้าตึกอะเราก็ว่าว้าวแล้วอะโอ้เรายิ่งเข้าไปข้างในคุณกันบอกว่าโอ้สวยมากเลยเนาะอืม
ใช่ใช่ใช่คือคือเห็นความพิถีพิถันของอ่างานก่อสร้างแล้วก็ตัววัสดุ
อืม
ที่ที่ทางโครงการเลือกใช้ นะครับอืม ในตัวบ้านเราจุดเด่นนี่หมดยังครับประตูไหมหรืออะไรไหมความสูงไหม พูดถึงประตูกับหน้าต่างเนี่ย ผมเห็นเนาะว่ามันใหญ่กว่าปกติมันเป็นยังไงครับ
ใช่ใช่ประตู
สูงกับกว้างนี่เป็นมาตรฐานไหมหรือ
ประตู
oversize
oversize หมดค่ะ
ทั้งประตูทั้งหน้าต่างเลยซ้
ครับ
ด้วยเราเป็นโรงงานเองเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็อยากได้ที่มัน maximum อะค่ะเพราะฉะนั้นความสูงอ่ะ
ำอืม
อืม
อยากจะเห็นว่าประตูคู่หน้าเนี่ยสูงถึงสี่เมตร
อืม
อันนี้สี่เมตรนะคะ
อ๋อ
สวย
แล้วก็ข้างในอ่ะสูงสองเมตรครึ่งแล้วก็ประตูที่เป็นประตูบานผลักห้องนอนนะคะก็
อืม
ประตูภายในห้องอ่าสองเมตร
คือสูง สองเมตรยี่สิบ
สองพันยี่สิบอ๋อ
ยี่สิบใช่ครับ
มาตรฐานอยู่ที่สองเมตร
โครงการ
ครับ
หลายๆโครงการจะโดยประมาณนะครับเขาจะให้ประมาณแค่สองเมตรอันนี้เราประมาณสองเมตร
อืม อืม
ยี่สิบถึงสองเมตรห้าสิบ
ยี่สิบ แล้วก็มีซับวงกบให้หมดเลย
ค่ะ
อ่าครับพวก
อ๋อ
อืม
อุปกรณ์มือจับเราใช้ของฮาฟาเล่ อ่าใช้สแตนเลสอย่างนี้เลยครับของฮาฟาเล่
อืมถึงว่าคือมันรู้สึกว่ามันรู้สึกโปร่งนะรู้สึกแบบสบายรู้สึกแบบ
ใช่ใช่ รู้สึกโปร่ง
เออมันใหญ่อะ
สามารถติดลิฟต์ได้ด้วยนะครับ
อ๋
อ๋อรองรับ
อ่า
อ
การติดลิฟต์ได้ด้วย
ใช่ใช่รองรับการติดลิฟต์อย่างที่ผมบอกโครงสร้างข้างหลังเนี่ยผมวางเสาเข็มไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ่าแค่เอาโครงสร้างลิฟต์ที่เป็นบริษัทที่ทำลิฟต์อะนะครับให้เขามาดูดูงานแล้วก็สามารถ
ครับ
โครงสร้างลิฟต์ได้เลย
โครงการนะคะเราต้องการ maximize พื้นที่ให้ใช้สอยได้มากที่สุด
อืม
เพราะว่าในแง่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานหรือการอยู่อาศัย เราสังเกตเห็นว่าในตึกแถวทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีข้อจำกัด แต่ที่ Prime Space อะค่ะเราแก้ไขทุกจุด
อื
อืมก็คือทางพี่บัวเนี่ยเน้นในเรื่องพื้นที่ใช้สอย
ม
ค่ะ
นะครับให้มันแบบว่าเหมือนเป็นจุดเด่นที่มากกว่าตึกแถวหรือว่า
อืม
ทั่วไป
อาคารพาณิชย์ทั่วไป
ใช่
อืม
อืม
ก็เลยเป็นแบบเป็นที่มาของคำว่า
คือ
time space นะ จริงๆแล้ววันนี้เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเอ๊ะ โครงการนะคะ Prime Space เนี่ยมีว้าวเยอะมาก แต่ก็ไม่เท่ากับลูกค้าเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนแหละค่ะ ก็ติดต่อพวกเราได้นะคะ เรายินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมตลอดนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ